ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ช่อง Major May นะคะ ก็วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะมา มีของเล่นใหม่ เรามีของเล่นใหม่คือ เราได้ทำการสั่งตัวนี้ที่เป็นเคส ของนาฬิกา Garmin นะคะ vivoactive3 element นะคะ ก็อันนี้เพิ่งได้ของมาวันนี้ก็เลยจะมารีวิววิธีการ ใช้เนาะแล้วก็มาดูกันว่าหน้าตาของมันจะสวยงามขึ้นไหมนะคะ แล้วก็มีสั่งตัวนี้มาด้วยเป็นสายนะคะ เป็นแบบ Two Tone นะคะ มีเป็นสีดำกับสีเทาเนาะ ก็จะถือโอกาสรีวิวเกี่ยวกับวิธีการเปลี่ยนสายไปเลยละกัน ขอออกตัวก่อนเป็นอันดับแรกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เคยใช้ที่เคยเปลี่ยนสายเหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง ทำอะไรก่อนดี เดี๋ยวเราใส่ เคสไปก่อนละกันเนาะกันกระทบกระเทือน เคสมันจะเป็นคล้ายๆกับแบบซิลิโคนนะคะ มันไม่ยากเลยที่จะใส่เข้าไป มันจะมีความยืดหยุ่น สูง ก็ใส่เข้าไปเลยแบบนี้ ใส่ตรงที่เป็นปุ่มมะยมก่อนนะคะ นี่ มันก็จะ พอดีกับหน้าจอเลย ก็ จะได้หน้าตาหล่อๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเคสที่สั่งมาจากใน Facebook นะคะ ก็ถ้าทุกท่านสนใจเนาะ ก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์กันมาดูก็ได้ค่ะ ราคารู้สึกว่าจะไม่ถึง100บาทนะ จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ก็ถ้าสนใจเดี๋ยวจะแปะ ตัวเพจไว้ให้เนาะ โอเค เสร็จแล้วสำหรับหน้าตาของ เคสนะคะ ข้างหลังก็จะหุ้มประมาณนี้เนาะ สำหรับร้านนี้นะคะ ก็เมย์ก็สั่งเป็นตัวสายกับตัว เคสมาเนาะ มันได้ในราคาเกิน 500 บาทมั้ง เขาก็จะมีตัวนี้แถมให้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวสำหรับ ปิดตรง ที่ชาร์จเราป้องกันฝุ่นเข้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ขอปิดไว้ก่อนละกันนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอดสายนาฬิกากันเนาะ ก็ตัวนี้ก็คือมันจะมีปุ่มตรงนี้นะคะ เราดันกลับมาฝั่งนี้ แล้วก็ออกได้เลย นี่ นะ เอาออกได้เลย ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ดึง มาฝั่งนี้เหมือนกัน แล้วก็ออกแบบนี้นะคะ ก็จะเหลือแค่ตัวนาฬิกาเนาะ เวลาใส่เราก็จะใส่ฝั่งที่มันไม่มีปุ่มตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ดึงปุ่มตัวนี้เข้ามา มันก็จะเข้าล็อก แบบนี้เลย อีกฝั่งหนึ่งเนาะ มันก็จะได้แล้วหนึ่งฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่เหมือนกันเลย ใส่ฝั่งนี้ก่อน ฝั่งที่เป็น ที่ไม่มีตุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันตัวนี้เข้ามา อันนี้ก็คือ ใส่เข้าไปในล็อกตรงนี้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ชมความสวย ตรงนี้นะ